สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube นะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ ก็มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะครับ พี่น้องก็คงสงสัยเหมือนผมนะครับว่ารูระบายคานหน้า ของ ที ที สามจุดห้าศูนย์ มันอยู่ตรงไหนนะครับ รูระบายคานหน้า เพราะว่ามันเป็นระบบระบบเปิดเนาะ นี่ครับ ตามที่ผมสังเกตมาแล้วนะ เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ มันอยู่ตรงนี้ครับอยู่ที่เบอร์สิบเก้ากับเบอร์สิบเจ็ดนะครับ <laughs> เท่าที่สังเกตเห็นนะครับ เพราะว่ามันไม่มีรูระบายไอเนาะ ตอนผมใช้นะ ผมเติมน้ำมันคานหน้าของ ยี่ห้อเดียวกับ จาระบีนะ ตัวทีนะครับยี่ห้อตัวทีมันมันจะมีลมนะครับ เวลาเราใช้งานไปนานๆสักพักประมาณ เอายกตัวอย่างเช่นประมาณห้าสิบชั่วโมงเนาะ ส่วนมากผมจะจะถ่ายเปิดระบายไอออกประมาณห้าสิบชั่วโมงนะครับ ห้าสิบชั่วโมงหรืออาทิตย์หนึ่งไม่ตายตัวเนาะ คิดคิดได้ตอนไหนก็เปิดตอนนั้นนะครับมันจะมีลมนะครับ นะ มันจะมีลม ผมว่า มุมมองของผมว่ามันมันช่วย ถ้าเราเปิดลมออกบ่อยๆมันจะช่วย ในการ ยื้ออายุของซีลนะครับ เนาะ ไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่พี่น้องก็วิเคราะห์เอานะครับ ถ้าสมมติว่าเปิดระบายลมออกแล้วมันมันจะยืดอายุในการใช้งานของซีลเนาะในผมคิดแบบนี้นะครับ อ่ะมาฟังเด้อสิมีลมบ่ ถือโอกาสเช็ค น้ำมันในตัวเนาะแต่ว่ามันก็ไม่รั่วหรอกครับเพราะว่า มันก็ไม่หายหรอกครับเพราะว่ามันไม่รั่วเนาะน้ำมันก็ยังคงเหมือนเดิม ฟังเสียงมีเสียงไหม โอ้ ดันออกมาเลย นี่ ผม มีมีลมอยู่นะครับเพราะว่า ผมไม่ได้หมุนไอ้ล้อมันขึ้น เริ่มดันออกมาแล้ว เดี๋ยวต้องหมุนให้มัน ขึ้นแนวตั้งอีก นะครับเพราะว่า เดี๋ยวค่อยมาแก้ตัวนี้เดี๋ยวทำให้ดู อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ได้ระดับอยู่ เพราะว่าตัวนี้หันไปสูงอยู่นะครับเมื่อกี้มันต่ำไป รีบเกินนะครับ มาดูมีลมไหม ฟังเสียงนะครับ อืมปุ๊นะครับ ดันลงมาเลย เปิดบ่อยๆนะครับ เปิดแล้วก็เช็ดตรงแม่เหล็กนะครับ เปิดแล้วก็เช็คตรงแม่เหล็กดู เปิดเอาลมออกนะครับแล้วเช็ค ตรงน็อตแม่เหล็กนะครับที่ว่าตรงปลายน็อตนะ ตัวนี้ผมลืมตั้งระดับ นะครับ มันดันออกมามีเสียงลม มาดูคานกลางนะครับ ตรงนี้ ไม่รู้น้ำมันของศูนย์เขาจะ เป็นเหมือนกันไหมผมไม่รู้นะแต่ของผมใช้ของ ยี่ห้อทีตัวทีนะครับ ที่ว่าดังๆหน่อยจะยี่ห้อเดียวกับจาระบีนะ นะครับ ตรงคานหน้าเนาะตัวนี้ก็มีลมเหมือนกันนะครับเนี่ยตรงนี้ ตามที่ เอมุมมองของผมคิดว่านะ ถ้าเปิดระบายออกมันจะช่วยเรื่อง การยืดอายุของซีลนะครับนะ ผมก็ไม่รู้นะว่าเขา <laughs> ยังไงกันบ้างนะว่าใครทำยังไงกันบ้างแต่แต่ผม เคยเจอปัญหาด้วยตัวตัวผมเองนะครับที่ว่า ซีลล้อหน้ามัน มันซึมนะครับผมก็ทำแบบนี้แหละครับ เปิดแล้วก็เช็ดออกบ่อยๆนะครับ เช็ดแม่เช็ดเศษเหล็กที่ตรงปลายแม่เหล็กนะครับ เช็ดคราบดำๆออกบ่อยๆนะครับ มันก็ อยู่ได้ข้ามปีนะครับ มาฟังเสียงครับตัวนี้ นะมีลมนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องคลายออกหมดก็ได้ครับเดี๋ยวมันดันเกิน เพราะว่าเรารู้แล้วว่าซีลเราไม่รั่วยังไงมันระดับน้ำมันมันก็ยังคงเดิมนะครับ หมดแล้วครับลมหมดแล้ว พอหมดแล้วเราก็ขันไว้เหมือนเดิมนะครับ นะ ก็ขันไว้เหมือนเดิม ประแจเบอร์สิบเจ็ดนะตัวนี้ แล้วก็ หาผ้าอะไรมาเช็ด ทำความสะอาดคราบน้ำมันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวจะลงให้ดูอีกใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ